ข่าวไทย PBS ข่าวที่คุณวางใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับตาสถานการณ์ 27 สิงหาคม 2568 คุณผู้ชมอยู่กับคุณพึ่งนภาคล่องพยาบาลและพิมพ์พิมลปัญญานะค่ะ
ค่ะและนี่คือประเด็นที่น่าจับตาในวันนี้ค่ะ พายุคาจิกิปกคลุมเหนืออีสานตอนบนทำฝนตกหนัก80%ของพื้นที่ เกิดเหตุดินสไลด์ทับบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มเสียชีวิต 2 บาดเจ็บ 10 สูญหายเพิ่ม
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงแนะปรับยุทธวิธีไม่ยั่วยุไม่ละเมิด MOU 43 หลังกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยบ้านหนองจาน ขณะที่กต.เตรียมทำหนังสือประท้วง
ตำรวจกองปราบฝากขังอดีตพระอลงกตและหมอบีหลังสอบปากคำกว่า 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลเส้นเงินบริจาควัดกว่า 1,000 ล้านบาทเกี่ยวข้องถึงใครบ้าง
รอยร้าวออสเตรเลีย อิหร่านส่อแววลุกลามหลังออสเตรเลียประกาศขับทูตอิหร่านออกจากประเทศ หลังข่าวกรองชี้อิหร่านอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีต่อต้านชาวยิวในออสเตรเลีย
มาดูอิทธิพลของพายุคาจิกิกันก่อนนะคะ แม้ว่าพายุคาจิกินั้นจะอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วก็ตาม แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ โดยบางจุดเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่าน ติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์ค่ะ รายงานสดจากชุมชนบ้านมงคลเทศบาลเมืองน่านค่ะ คุณปัดคะ
ครับคุณพิมพิมลคุณพึ่งนภาครับแม้ว่าพายุคาจิกิจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับแต่ว่าที่จังหวัดน่านช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมายังคงมีฝนตกตลอดทั้งคืนครับแม้ว่าปริมาณฝนจะไม่มากนัก
จและจากสถาบันการเงินมายังจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณาการกู้เงินค่ะ เช่นเดียวกับเอกสารการทำประชาคมทั้ง 74 โครงการ ที่จะใช้งบประมาณในการซ่อมถนนก็ยังไม่ได้ส่งมาให้ปปช.และสตง.ค่ะ
ทั้งหมดคือจับตาสถานการณ์นะคะ อีกสักครู่รับชมรายการตรงประเด็น ช่วงนี้คุณพึ่งนภาดิฉันพิมพิมลพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถยนต์นะทุกคน เอ็นดูอ่ะ ทุกคนน้ำมาเฮงขนาดดูรถยนต์ ขนลุกอ่ะเกิดมายังแบบเคยเจอเลย